แฟนเริ่มไม่อินให้แก้แบบนี้ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำวันนี้นะครับถ้าเกิดแฟนเราไม่อินนะครับเราจะต้องแก้ด่วนๆเลยนะครับวิธีการแก้เร็วที่สุดนะครับคือนะครับแก้ความเบื่อนะครับแก้ความที่ไม่ตื่นเต้นของเขาครับเพราะวันนี้เขาไม่อินแสดงว่าเขาเริ่มไม่เบื่อแล้วเขาเห็นเราไม่ตื่นเต้นแล้วนะครับ วิธีการแก้ง่ายที่สุดนะครับ1นะครับให้คุณเปลี่ยนทรงผมใหม่ครับเพราะในด้านจิตวิทยาครับ NLP นะครับ Neuro Linguistic Program นะครับคือการที่เราจะไปสร้างเส้นสมองใหม่นะครับ เส้นประสาทสมองใหม่ในสมองเขาครับคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนใหม่ครับและวิธีเร็วที่สุดครับสมองจำเป็นภาพนะครับก็คือคุณนะครับเปลี่ยนภาพของคุณครับเป็น before after นะครับให้เปลี่ยนทรงผมใหม่นะครับให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย คุณเป็นคนใหม่นะครับแล้วสมองเขาจะไม่จำคุณในภาพเดิมนะครับที่เขารู้สึกแย่คุณครับที่เขาเริ่มไม่อยากอินกับคุณแล้วครับมันก็จะรู้สึกตื่นเต้นขึ้นครับข้อที่2ครับเปลี่ยนสีเล็บนะครับเปลี่ยนหุ่นครับเปลี่ยนสีเล็บทุกอาทิตย์ครับเปลี่ยนหุ่นนะครับจากหุ่นพังนะครับให้เป็นหุ่น firm ให้เป็นหุ่นปังแล้วเขาจะรู้สึกตื่นเต้นกับคุณอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วมันจะมาแก้ปัญหาความน่าเบื่อครับให้เปลี่ยนสีเล็บบ่อยๆนะครับข้อที่3ครับให้คุณออกสังคมครับวันนี้นะครับที่เขาอะเริ่มเบื่อคุณนะครับหรือเขาเริ่มไม่อินเพราะว่าเขาคิดว่าคุณเป็นของตายแล้วครับคุณอะไม่มีสังคมนะครับไม่คบเพื่อนไม่อะไรทั้งสิ้นไปไหนไม่รอดครับ เป็นของตายสำหรับเขานะครับดังนั้นเขาก็ไม่อยากจะหวงแหนคุณไว้เพื่ออะไรนะครับไงคุณก็ไม่ไปไหนอยู่แล้วไงคุณก็เน่าตายนะครับอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับทำไมเขาต้องเอาของเน่าๆนะครับมาเก็บไว้กับตัวเองนะครับ เขาก็จะผลักไสคุณออกจากชีวิตครับข้อที่4ครับให้คุณนะครับไปเที่ยวกับเพื่อนๆบ้างนะครับเพราะการที่เขานะครับรู้ว่าคุณอ่ะไม่มีเพื่อนเลยนะครับการที่คุณอ่ะไม่พึ่งแต่ความสุขจากเขาอย่างเดียวนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าฉันเนี่ยเป็นผู้กุมอำนาจนะครับแล้วก็ทำให้เขารู้สึกไม่อินกับคุณครับเหมือนกับคุณเนี่ยมันไม่น่าตื่นเต้นแล้วมันน่าเบื่อแล้วนะครับออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับแล้วก็โพสต์ความก้าวหน้าของคุณทั้งหมด4ข้อนะครับ ไม่ว่าจะทรงผมใหม่นะครับเปลี่ยนหุ่นนะครับเปลี่ยนสีเล็บใหม่ออกสังคมนะครับแล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วให้คุณโพสต์รัวๆในโซเชียลของคุณครับมันจะทำให้เขาหันกลับมาสนใจคุณอีกครั้งเฮ้ยตื่นเต้นนะครับเฮ้ยของตายกลายเป็นของเป็นแล้วนะครับแบบนี้นะครับแล้วเราก็ให้ใช้นะครับจิตวิทยาที่จะทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตนะครับคราวนี้มัดเขาจะไม่ให้เขาไปไหนตลอดชีวิตครับสำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนนะครับครูแนะนำให้ไปลงคลาส Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตครับคลาสนี้ครับจะทำให้เขานะครับขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาอาจจะคิดสั้นได้นะครับใครความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับรีบแก้ไขด่วนครับเดี๋ยวสักพักเขาจะหายจากชีวิตคุณครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ